แกงเผ็ดกะทิปักใต้นะครับ หมูสามชั้นจะทำยังไงนั้นตามผมมาดูเลยครับ โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ได้ทุกแนวนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำแกงเผ็ดกะทิปักใต้นะครับ เราก็หาหมูสามชั้นมานะครับ ใช้ฟลังปาบก็ให้นะครับ เป็นเพลงดาบขั้นสูงเลยนะครับ เพลงดาบเก็บเนื้อเนี่ยฟับเป็นไดนะครับ
No.
เพลงดาบกระบี่ โอ้โหเป็นไดนะครับ ฝีมือการใช้เพลงดาบของผมได้การขนาดนะครับ จากนั้นแล้วก็ใช้ฝรั่งอีกนะครับ เพลงมีด มีดอะไรนะคิดไม่ออกเออช่างมันเถอะนะครับ แล้วก็เท น้ำกะทิลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กะปินะครับลงไป ตักมาประมาณสักเกือบเต็มช้อนนี่แหละครับ ใส่ลงไปเนี่ยนะครับ อ้าวไม่ลงไม่ลงเฮ้ย อะไรกันเนี่ยไม่ลงสักที ช่างมันเถอะจากนั้นเราก็เอา เครื่องแกงนะครับมาจากใต้นะครับในร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับลงไปนะครับ อ้าวลงไปสิลง โอเคนะครับได้แล้ว จากนั้นแล้วนะครับเราก็จะติดไฟนะครับเราก็ได้ร่ำเรียนวิชามานะครับฝ่ามือ เพลงพิฆาตไอ้เพลงพิฆาตไม่ใช่เพลงพิฆาต เฮ้ย ติดไฟนะครับแล้วก็ เบาไฟลงสักนิดหน่อยนะครับไม่ให้มัน ไม่ให้มันร้อนมากนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้กะทิเราก่อนนะครับค่อยๆเปิดไฟเบาๆนะครับจากนั้นเราก็มนุษย์นะครับ เอาคนครับมุกสองบาทสามบาทแล้วก็เล่นนะครับ คนไปให้มันทั่ว หม้อนะครับจากนั้นก็ให้มันเดือดเดือดประมาณนี้นะครับ พอมันเดือดแล้วนะครับแล้วก็เอา หมูนะใส่นะครับหมูลงมาเลยนะครับที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับจากการใช้เพลงดาบพิฆาตนะครับในการ สับหมูนะครับเปี้ยงเดียวเลยนะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเป็นวิทยายุทธขั้นสูงนะครับที่เราไป ไปฝึกนะครับไปร่ำเรียนมานะครับมาจากตระกูลหวังนะครับ หวังเฉยๆนะครับเป็นตระกูลยิ่งใหญ่ที่เราไปร่ำเรียนฝึกวิทยายุทธในการหั่นหมูมานะครับเราร่ำเรียนมาเป็นอย่างดีนะครับ จากนั้นเราก็ มานำมาใช้นะครับก็ถือว่าได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับช่างมันเถอะ จากนั้นเราก็ ติดไฟไม่ใช่ติดไฟดิ เร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับให้มัน เกิดความร้อนขึ้นมาอีกนะครับนะครับ โอเคเดือดปุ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 ดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็คนๆไปอีก ไม่ให้มันไหม้หม้อเรานะครับ เมื่อเราเห็นหมูมันสุกได้ที่แล้วนะครับเราจากนั้นเราก็เอาน้ำนะครับ เติมไปใน สักประมาณสักท่วมหมูสักหน่อยนะครับ จากนั้นก็ตุ๋นไว้สักพักนะครับ ให้กะทิมันแบบ ข้นๆให้เครื่องแกงมันข้นๆนะครับ ให้หมูมันเปื่อยสักหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ให้กะทิมันข้นนะครับ จากนั้นเราก็ใส่อูมามิลงไปนะครับ หรือว่าผงชูรสนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ อูมามิเนี่ยใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ใส่เกลือลงไปสักนิดหน่อยนะครับ ก่อนจะใส่เกลือแล้วก็ชิมไปก่อนนะครับ เผื่อใครชอบ พอดีหรือชอบเค็มๆนิดนึง เพราะว่าบางทีมันเค็มมาจากกะปินะครับ กะปิแต่ละยี่ห้อเค็มไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็คนไปนะครับ ให้เครื่องแกงมันได้ที่ จากนั้นแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ ที่เราหามาไว้นะครับ ฉีกๆสักนิดนึง ใครไม่ฉีกก็ทิ้งลงไปทั้งใบนั่นแหละครับ เราก็กะว่าประมาณใบมะกรูดนะครับ ให้มันหอมดีๆ จากนั้นเราก็ปิดไฟเลยครับ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงเผ็ด กะทิหมูสามชั้นปักใต้ของผมนะครับ น่ากินไหมครับ อืม สีสัน จัดว่าใช้ได้เลยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Daitooknaew ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเอ่ยกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ